สำหรับใครที่ใช้งานแอปเป๋าตัง อยู่ นะครับ อยากจะโอนเงินนะครับ บางคนนะครับ หรืออาจจะเป็นลุงป้าน้าอานะครับ ที่ไม่มีแอปธนาคารนะครับ ที่ไม่มีแอปธนาคารหรือ ไม่อยากใช้แอปธนาคาร เพราะกลัวว่า จะกดผิดกดพลาดก็เลยไม่ใช้นะครับ ก็จำเป็นต้องไปที่ธนาคารอย่างเดียวนะครับ แต่เผอิญธนาคารก็อยู่ไกลนะครับ บางครั้งลูกหลานโทรมาว่าเออ แม่ช่วยหน่อยได้ไหมนะครับ ช่วยโอนเงินมาให้หน่อยได้ไหม อาจเจอปัญหาแบบเร่งด่วนนะครับ แต่พ่อกับแม่ก็อาจจะไม่มีแอปธนาคารนะครับ ต้องไปที่ธนาคารอย่างเดียวนะครับ บางครั้งธนาคารก็อยู่ไกลนะครับ แต่จำเป็นต้องใช้เร็วๆนี้ นะครับ แต่นะครับข้อดีก็คือว่ามีแอปเป๋าตังอยู่นะครับ แล้วได้เติมเงินเข้าแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถนะครับโอนเงินนะครับจากแอปเป๋าตังเนี้ยนะครับไปได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปธนาคารนะครับ เพราะว่าธนาคารอาจจะอยู่ไกลอาจต้องใช้เวลานะครับ เราก็โอนจากแอปเป๋าตังไปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ให้อีกคนนึงนะครับ ส่งเลขบัญชีมานะครับ แล้วเราก็โอนไปได้ หรือเราจำเลขบัญชีของลูกหลานเราได้นะครับ ก็โอนไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เข้ามาแอปเป๋าตังใช่ไหมครับ เสร็จแล้วให้ใส่รหัสผ่านแอปเป๋าตังครับ พอใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บนะครับ จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ พอเข้ามาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บ ให้กดที่ G Wallet ตรงนี้นะครับ อ่ะ พอกดที่ G Wallet เสร็จปุ๊บ เราจะเจอนะครับ เงิน ที่มีในแอปเป๋าตังของเรานะครับ แบบนี้นี่ก็คือยอดเงินนะครับ สมมุติว่า ลูกหลานเราอยากจะใช้เร็วๆสักร้อยหนึ่งนะครับ สมมุติร้อยหนึ่งนะครับ แต่เรามีเงินอยู่สี่ร้อยกว่าบาทแบบนี้นะครับ สี่ร้อยแปดสิบ เราก็สามารถโอนได้นะครับ แต่ถ้าลูกหลานอยากจะใช้พันหนึ่งอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถโอนได้นะครับ ก็ให้ เท่ากับหรือน้อยกว่าที่เงินของเราคงเหลืออยู่ใน G Wallet ของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้ มองไปที่คำว่าโอนเงินตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอนเงินตรงนี้นะครับ กดเข้าไปที่คำว่าโอนเงินนะครับ เสร็จแล้วมาที่คำว่านะครับบัญชีนะครับบัญชีหรือธนาคารอื่นนะครับ หัวข้อที่สองนี้นะครับ กดเข้าไป เสร็จแล้วก็เลือกนะครับว่าธนาคารที่เราจะโอนไปนั้นนะครับ เป็นธนาคารของอะไรนะครับ สมมุตินะครับ สมมุติว่าเป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ กดที่คำว่ากรุงเทพนะครับ เสร็จแล้วให้เราใส่เลขบัญชีธนาคารที่เราจะโอนไปนะครับ พอเราใส่เลขบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับ หัวข้อต่อมานะครับก็คือจำนวนเงินนะครับ กดเข้าไปที่จำนวนเงิน จะโอนไปเท่าไหร่สมมุติ หนึ่งร้อย บาทแบบนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เงินของเรามีเท่านี้ โอนไปที่ธนาคารนี้ หมายเลขบัญชีนี้ และโอนไปที่จำนวนเงินเท่านี้นะครับ ตรวจเช็คอ่าถ้าถูกต้องเสร็จปุ๊บ กดถัดไป หรือเราอาจจะ บันทึกช่วยจำว่าเราโอนไปทำอะไรนะครับถ้าโอนไปให้ลูกก็ให้ลูกแบบนี้ก็คือแค่ตัวบันทึกนะครับ โอนให้ลูก โอนให้ คนอื่นให้ ลุงป้าน้าอาหรือใครยืมก็ก็พิมพ์ไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะครับเราจะก็จะได้เป็นหลักฐานได้ด้วยนะครับว่าโอนไปให้ใครใครยืมบ้างนะครับโอนให้ใครหรืออะไรยังไงเราก็พิมพ์ตรงนี้ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับพอถูกต้องทั้งหมดแล้วให้กดถัดไปนะครับ พอกดถัดมานะครับจะให้ตรวจสอบอีกรอบหนึ่งนะครับก็คือจากนะครับ G Wallet ของเรานะครับยอดเงินใน G Wallet เหลือเท่านี้นะครับโอนไปให้นะครับชื่อนี้หมายเลข ธนาคารนี้ นะครับดูชื่อให้ดีนะครับว่าเราจะโอนไปให้ใครนะครับถ้าโอนให้ลูกนะครับเป็นชื่อของลูกของหลานเราไหมนะครับแล้วเลขบัญชีที่เขาให้มาถูกต้องไหมนะครับเสร็จแล้วโอนไปเท่าไหร่นะครับค่าธรรมเนียมศูนย์บาทนะครับเห็นไหมครับบางครั้งนะครับถ้าเราโอนจากต่างจังหวัดนะครับไปที่บัญชี กรุงเทพหรือบัญชีอื่นนะครับที่ไม่ใช่ในจังหวัดของเราก็อาจจะเสียค่าธรรมเนียมสิบบาทยี่สิบบาทบ้างหรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่อยู่ที่นโยบายของธนาคารนะครับแต่ถ้าเราโอนจากตรงเนี้ยนะครับเราจะไม่ได้เสียเห็นไหมครับศูนย์บาทอ่าไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมด้วย นะครับแล้วเราก็กดยืนยันที่ตรงนี้อ่าเพียงเท่านี้เราก็สามารถโอนเงิน จาก G Wallet เข้าธนาคารได้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะโอนเงินนะครับก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้ามีข้อสงสัยแบบไหนให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับ